เปิดตัวเลขงบเขมรครับจ้างนักกีฬาล้มไทยเสียหลักหมื่นล้านแต่ก็ยังต้านไม่ไหวครับแถมโดนจีนด่าจนหน้าเสียด้วยครับก่อนจะฟังเรื่องราวทั้งหมดคุณผู้ชมอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะครับเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมถูกเผยแพร่โดย Army Military Force นะครับก็มีการรายงานเอาไว้เขาบอกว่าน่าภูมิใจตรงไหนนะครับกัมพูชาเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมใช้งบประมาณสูงถึงสามร้อยยี่สิบล้านดอลลาร์นะครับหรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับสำหรับการจ้างนักกีฬาต่างชาติให้มาลงการแข่งขันซีเกมที่ผ่านมานะครับซึ่งกัมพูชาเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะโดยวิธีการโอนย้ายสัญชาติชั่วคราวครับพร้อมสวัสดิการและก็ค่าเครื่องบินไปกลับจาก ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกนะครับได้แก่สหรัฐอเมริกานะครับเม็กซิโกบราซิลฝรั่งเศสสเปนแคนาดาเอกวาดอร์เปรูอาร์เจนตินาแอฟริกาใต้แอลจีเรียบอตสวานาอินเดียจีนเกาหลีใต้โปแลนด์ยูเครนตุรกีมอนเตเนโกรและก็เติร์กเมนิสถานครับอย่างไรก็ตามนะฮะคุณผู้ชมโฆษกศูนย์กีฬาแห่งชาติของจีนเนี่ยนะฮะก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมและก็ไม่เห็นด้วยต่อกรณีดังกล่าวนะฮะในเรื่องของการที่กัมพูชาเนี่ยจ้างนักกีฬาต่างชาติให้มาลงแข่งขันในซีเกมครับเขาบอกว่ากีฬาซีเกมปีนี้เนี่ยเป็นอะไรที่อัปยศนะครับพนมเปญเนี่ยควรจะละอายใจต่อนักกีฬาอาเซียนที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งนี้นะฮะแม้ว่าการโอนย้ายสัญชาติเนี่ยจะไม่ผิดกติกานะแต่จะทำให้พนมเปญเนี่ยไม่สามารถพัฒนาแล้วก็ดึงศักยภาพของนักกีฬาตนได้ซึ่งจะส่งผลเสียต่อกัมพูชาเองนะฮะทั้งนี้คุณผู้ชมสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติหรือว่า อิฟมา เนี่ยนะครับซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็ทำการประกาศคว่ำบาตรการแข่งขันกุนขแมร์นะครับหลังจากที่กรรมการการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมของกัมพูชาเนี่ยนะครับมีการลงมติให้เปลี่ยนชื่อกีฬาจากมวยไทยเป็นกุนขแมร์นะครับและก็บังคับให้ผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกรายในอาเซียนเนี่ยจะต้องใส่ชื่อกุนขแมร์ในระหว่างการแข่งขันแล้วก็การกระทำดังกล่าวด้วยครับซึ่งเรื่องนี้คุณผู้ชมสร้างความไม่พอใจให้กับประเทศไทยและก็หลายประเทศที่มีสนธิสัญญาภาคีสหพันธ์มวยไทยร่วมกับประเทศไทยนะครับจนกระทั่งในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม ครับ อิฟมาเนี่ยคุณผู้ชมก็ได้ส่งคำเตือนไปยังสหพันธ์ระดับชาตินะฮะแต่ละแห่งให้หยุดส่งทีมตัวเองลงไปแข่งขันในรายการกุนขแมร์นะครับไม่อย่างนั้นสหพันธ์ระดับชาติที่ละเมิดเนี่ยนะครับก็จะถูกแบนออกจากการแข่งขันต่างๆนะครับที่ อิฟมา เป็นฝ่ายจัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น World Game นะครับ Asian Indoor and Martial Arts Game นะครับ อิฟมา World Muay Thai Championship รวมไปถึงงานอื่นๆที่ได้รับอนุมัติจาก อิฟมา ด้วยนะครับนอกจากนี้คุณผู้ชมก็ยังมีชาวกัมพูชาออกมาเรียกร้องนะฮะให้สนับสนุนให้มีการบรรจุโบกตลงในลิสต์รายการแข่งขันด้วยนะครับเพื่อแสดงความรักชาติแล้วก็ส่งเสริมศิลปะการต่อสู้ดั้งเดิมของกัมพูชานะครับซึ่งนั่นเนี่ยก็ทำให้กัมพูชาเนี่ยสามารถกวาดเหรียญทองได้ในรายการมวยกุนกะแมแล้วก็โบกาตอไปนะครับทั้งนี้คุณผู้ชมมีการรายงานนะฮะว่าระหว่างการแข่งขันซีเกมเนี่ยก็สร้างความไม่พอใจให้กับโค้ชและนักกีฬาผู้ร่วมแข่งขันหลายคนนะฮะหลายชาตินะครับจนเกิดการทักท้วงบ่อยๆนะครับหลังจากที่กัมพูชาเนี่ยครับพยายามจะบิดเบือนแล้วก็โกงผลคะแนนการแข่งขันให้กับนักกีฬาของตนนะครับซึ่งแม้การแข่งขันจะผ่านไปแล้วคุณผู้ชมในตอนนั้นนะครับกัมพูชาเนี่ยได้สามารถกวาดเหรียญได้ครบทุกสนามนะครับรวมทั้งหมด สองร้อยแปดสิบสอง เหรียญด้วยกันเป็นเหรียญทอง แปดสิบเอ็ด เหรียญนะครับเหรียญเงิน เจ็ดสิบสี่ เหรียญแล้วก็เหรียญทองแดง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับถึงแม้ว่าจะโอนสัญชาติก็แล้วนะครับพยายามจะใส่กลโกงไว้แล้วนะฮะสุดท้ายแล้วก็อยู่ใต้ตีนไทยอยู่ดีครับ